แลบลิ้นบ่แม่นบอก
เอาหยุดแล้วไทยไหมเขาจะได้ไปตัดเสียง
ฝนฝน ตกใจเบิด
เอาเงินเราของว่าเก้
ฝนตกมาได้กับมนมากโอ้ยนายคน
รู้ได้ยังไง
เจ้ารู้ได้ไหนอ๋อ
กูก็มีตาอยู่ไม่อีกปาก
หรือไทยนั่นละดีแล้ว
จะไหนเนาะ สิมีตาแต่เจ้า
ไอทีมันบอกว่าแม่ไอทีเห็นแม่กินบอกว่าพ่อเป็นใครด่าแม่ว่าที่ค่ะ กินข้าวกับกินข้าวกับแก้วแม่มึงบอก
เออ
จะหัวแล้วจะหัว
นี่เลยนะ แล้วจบไม่เราก็ช่วยเรา จบเลย
เรามันกระเทยไหม
เย้
อ่ะมาเดี๋ยวโอ้เอาเดี๋ยว
สู้ๆนะลูกนะ ครับผมจ้า
อย่ามาแต่ง เอาสวดมงไหว้พระ
โอ้ยตรง
ยืนจังไรครับพี่น้องครับ แต่ว่าฝนเศร้าแล้วล่ะ ฝนตกลิ้น อยู่มหาชัยครับสมุทรสาคร
ผู้ใดเห็นเพื่อนโจรไต่
ผู้ใดจะโจรเลย
โจรไต่
พี่ป๊อปแป๊บ
ป๊อปแป๊บบอก
โอ้ยไปแอบอยู่ไกลเลยพวกข้าถือกล้องเลย
เอา
เพลงขับป๊า
หาฝนไปเรื่อย หาไม่ตกบอกมัน บอก
น้อยชุดแดงวันนี้
ไฟสุด
ยายน้ำมัน บอกว่าหนูฉลาดปะ
เมื่อกี้แอบไปไทยโชว์พี่ปอมแปมยกกี้ขอยเบิ่งในคลิปเถอะ
ขอบคุณค่ะ ย้อนแล้วพี่น้อง
อ้าวจุกทุกจุกเทียงอาหมวย
ปีนี้ไม่ได้โชว์ปอมแปม
อะไร อะไรหรือ
ไปอยู่นี่
สวดมงไหว้พระ ที่วัดจะเสียวะ
จะบอกกัน
ถือเอาแบบผม อ้าวนี่ล่ะตั้งจิตตั้งใจเด้อ ขอพร ครูบาอาจารย์
ดีแล้วบางมือก็
ว่า
สถานที่มันบ่ได้เอื้ออำนวยครับบ่ได้เฮ็ด
เต็ม
มือใดที่พร้อมที่หยัง
ขยันแต่ได้คลิปเรามาเนี่ย
ไม่ได้หลานมี
จ้า
มันเป็นมันคือสั่น
ไอ้หัวจะได้คลิปเดียว
มาค่ะละตูนมอเตอร์เวย์มาหอดบาง
ไปคิดว่ายังบ่มีคนเลยดวง
4 โมงครึ่ง
ตกตอนคนที่ออกบ้าน
อุ้ยมันเละเว้ย
แต่ตอนนี้ครับอาญา
มันเป็นยังดอกถ้าเดี๋ยวก็เป็นยังกับพวก
ท่านบอสโจได้พูดว่าอาญานี่ก็ต้องพูดถึงครับ อาญาอีหลี
ทุลักทุเล
เขาตกเด้อบน
ป้าได้
เขาตกเด้อฝน
เราตกเริ่มหมดอ่ะ
เศร้าแล้วโอ้ยเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วหยุดแล้ว
หยุด
โอ้
ไม่ได้ล่ะ
ย
มื้อนั้นก็อยากขึ้นลิฟต์กับว่า
ไม่ล่ะ
ลิฟต์ห่างไหมพี่น้อง ลิฟต์ก็บ่ได้ขึ้นมานี่
รีบห้างอีกแล้วจี
บ่ได้ใส่ลิฟต์ เศร้าได้ใส่ลิฟต์แล้ว มันฝนตกแม่
ไม่ไหวพ่อโจก็
เนี่ยมันโดนฝนตรงนี้เนี่ยมันถึงหน้ามองนี้ แต่มันไม่ได้
คนร้ายหลาย
เดี๋ยวเอาตรงนี้ใส่ก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แกล้งหนูทำไมเนี่ย นี่มันเกี่ยวแกล้งหนูทำไมเนี่ย
โอ้ย
ไอ้มาจุเกียร์แบบไหนมาจุเกียร์ ไหนวันคนตัวเองดู ลูกนะ
เอียสัน
วัยรุ่นวัยรุ่นเอาอีกครับ
ถ่ายไม่ได้
มันเท่
ลูกเฮ็ดคือเป็นแต่เบิ่ง
คันนี้น้อยเห็นมันก็เป็นแต่หางอยุ่บนเท่าเป็นแต่ซับประกอบกันเลย เดี๋ยวพ่อพาไปปังปังท้องสนามหลวง
ธันวานี้แน่นอน
หนึ่งในหมอลำ วงการหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ท้องสนามหลวง สาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งพ่อโจนำโดย
มีนะ มีสมัยนะ ผมอายุ19มีเสียงอีสานเหรียญวงเดียวแต่จำได้เลย
ตอนนี้8-9 ปีแล้วนี่ล่ะไม่มีมหรสพอยู่
แม่ 10
9 ปีแล้วที่ปิดสนามหลวง
แม่สาวน้อยแพงหนึ่งเดียวในวงการหมอลำ
ได้แล้วพ่อ
เป็นงานเอียงครับผม
เอางานรัฐบาล
เนี่ยมันปิดเปิดเองเนี่ยกำลังอีเช็คเนี่ยอยู่ๆมันก็ปิดเองแล้วมันก็เปิดเอง
อาบได้แล้วพ่อ
เอาจ้างน้อยที่นี่เป็นบุญเอียงขึ้นแล้ว
มันบ่ดังนี่สองตัวขนาดนู้น
มันจำเป็นต้องหยิกกันบ่เนี่ย
เสียงลำวงหน่อยแม่นี่อันนี้ดังอยู่
บ่ต้องหยิก
ฟังแน่
อย่าหยิกเลยมันบาปอย่าเฮ็ด
บอกว่าเนี่ย ฟัง
เพื่อนเนี่ยก็ใส่ฟิว
ฟอนฟิวสิ
สีเล็บแหม
อันเทิงห้านเขาหรือว่าหันหน้าออก
แทกกันเลย
อยากไปทำสีนี้แล้วแหละ
หาผู้ชม หันออกหาผู้ชม
แทกกันเลย
เออไปเฮ็ดดู
ฟอนฟิว
แม่น้อย หน้าคือแดงแท้
เป็นใคร
ให้ติ แม่นายเป็นไข้ ว่าแม่นให้พ่อเอกด้า
อันมันก็หน่อยละนะ ชอบไปอ่ะ
เอ้า ผู้ใดมาเนี่ยเอ็ม
ไปอีกหน่อย เห็นนะมาสอนน้ำกันเห็นนะน้ำโชคลงมา เดี๋ยวจะเดาคือกระเทยไหลสักหน่อย
โอ้ น้ำโชคมาบ่
น้ำโชคบอก เดาดีๆจะเดาคือกระเทยไหล เสียงสอนกันเมียมันหัว เอ๊ะจังไหนเนาะ
ผู้ไอ้ว่าพ่อเกี่ยวข้องกันบ่น้ำโชคกับน้ำโชคไอ้ น้ำโชคเป็นไอ้บ่
รุ่นเดียวกันไหมลูก พร้อมเกิดรุ่นเดียวกันไหมกับน้ำโชค ยังไม่รู้เลย
น้ำโชคเป็นไอ้อยู่ดอก
ว่า
ผู้ไอ้บ่ฮู้ว่าผู้น้อง
บอกกันดิ ฮะบอกกันดิ บอกกันว่าจะดอกคือกันดิ
ผู้ไอ้บ่ฮู้นะผู้ไอ้บ่ฮู้นะ
ลูกไฟกับฟอดหวานครับพี่น้อง เด้าว่าสันไหนถ้าเด้าสิลูก <laughs> อยากอายไปแล้ววันนี้
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ทำได้
ครับ เดี๋ยวให้มีบัตรออนไลน์คือเอาพี่น้องมือต่อมือฮอดวันที่8พุ่นละ99 บาท
เออฝากน้ำเนี่ย
ครับ
90 กว่าบาทเหมือนกับพี่คือกันครับ
มีครับพี่น้องเขารายวันกับ99 บาทครับหรือว่าพี่น้องเหมาไว้แล้วก็ รอชมได้เลย
ครับ
แล้วเขาก็มี3 มือ 6 7 8นี่ครับ270 บาท
วันที่8เมื่อมือสุดท้ายแล้วเนาะ
เนียนครับรับชมย้อนหลังได้
โอเคครับผม
ครับ